งกฤษหลากหลายแง่มุมไปด้วยกันกับครูวิกเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียง คำศัพท์ สำนวน แง่คิด รวมไปถึงเกร็ดความรู้ทางวัฒนธรรมต่างๆ หลังจากที่ใน episode ก่อนๆ เราเคยพูดถึงการสอบสัมภาษณ์เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยมาแล้ว คุณผู้ฟังที่เป็นเยาวชนหลายๆท่าน ก็อาจจะนึกสงสัยว่า ถ้าเป็นกรณีที่ต้องการจะศึกษาต่อในประเทศอื่นๆ ในต่างประเทศ เรามีทางเลือกใดๆที่น่าสนใจกันบ้างครับ ใน episode นี้เราจะมาพูดคุยกันถึงการเรียนต่อที่ประเทศเยอรมันกันครับ เหตุผลที่ครูวิกเตอร์เลือกประเทศเยอรมัน หรือประเทศเยอรมนีเป็นประเทศแรกก็เพราะว่า ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ค่าเล่าเรียนประเทศเยอรมนีนั้นเกือบจะถูกที่สุดในโลกเลยครับ เพราะรัฐบาลประเทศเยอรมนีนั้นได้ให้การสนับสนุนการศึกษาในประเทศ แล้วหลังจากที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโทแล้ว นักเรียนนักศึกษาทุกคนจะได้รับวีซ่าหางานต่ออีก สิบแปด เดือนเลยทีเดียว การที่เราไปเรียนต่อประเทศที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นหลัก เราก็จะได้ภาษาที่สามเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองครับ ซึ่งทำให้เรามี added value มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในตลาดงานด้วยครับ เพื่อนของครูวิกเตอร์หลายๆคนเมื่อเรียนจบปริญญาตรีจากประเทศไทย และไปต่อปริญญาโทที่เยอรมันได้ มีโอกาสทำงานหลังจากเรียนจบแล้วครับ วันนี้ครูวิกเตอร์เลยได้สรุปเหตุผลสั้นๆต่างๆ มาให้ทุกคนลองพิจารณากันดูนะครับว่ามีเหตุผลดีๆอะไรบ้างที่จะต้องไปเรียนต่อที่ประเทศเยอรมนีครับ So number one, with more than four hundred twenty-four seven higher education institutions across the country, Germany provides each student with the possibility to choose more than fifteen thousand five hundred bachelor and master degrees programs. ข้อหนึ่งนะครับ ประเทศเยอรมนีมีสถาบันการศึกษาขั้นสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งเลยทีเดียว นักเรียนที่สนใจมาศึกษาต่อเนี่ย ก็สามารถเลือกหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรี ปริญญาโทได้ถึงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย หลักสูตรเลยครับ Number two, eleven out of the sixteen states in Germany have no tuition fees at all, while some states require a maximum of only five hundred euros per year. ข้อสองนะครับ สิบเอ็ด รัฐในประเทศเยอรมนีไม่มีการเสียค่าเล่าเรียนใดๆเลยครับ บางรัฐนักเรียนเสียค่าเล่าเรียนสูงสุดที่ประมาณ ห้าร้อย ยูโรครับ หรือประมาณ สองหมื่น บาทไทยต่อปีเท่านั้นครับ Number three, German universities and their professional academic staff offer high quality and up-to-date education in engineering, medicine, science, and economics. มหาวิทยาลัยที่ประเทศเยอรมนี และคณาจารย์มีวิธีการเรียนการสอนที่ทันสมัย แล้วก็มีคุณภาพสูงนะครับ ในสาขาด้านวิศวกรรมศาสตร์ engineering การแพทย์ medicine วิทยาศาสตร์ science และเศรษฐศาสตร์ economics นั่นเองครับ Number four. The cost of living on average is around seven hundred to eight hundred euros, including rent, food, transport, health insurance, telephone or internet, study materials, and leisure activities. ถ้าเทียบกับประเทศอื่นในยุโรปแล้วนะครับ เช่นอังกฤษ ฝรั่งเศส หรือเนเธอร์แลนด์ ค่าครองชีพนะครับผมในประเทศเยอรมนี หรือ cost of living นะครับ ถือว่าค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะครับผม ค่าใช้จ่ายต่อเดือนจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ยูโรครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าที่อยู่ ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ประกันสุขภาพหรือ health insurance นั่นเองครับ แล้วก็ค่าอื่นๆ ค่าเล่าเรียนอื่นๆต่างๆ นั่นเองครับ Number five, there are many scholarship possibilities offered for international students to fund their studies by D A A D and also many political and business foundations. ประเทศเยอรมนีให้ทุนจำนวนมากในการสนับสนุนการศึกษานะครับสำหรับนักศึกษาที่มาจากต่างประเทศ ถ้าใครอยากสมัครทุน สามารถเข้าไปเช็คที่เว็บไซต์ของ ดี เอ เอ ดี ได้นะครับผม ซึ่งรัฐบาลเยอรมนีเนี่ยจะให้ทุนการศึกษาทุกปี เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปตรวจสอบทุนที่น่าสนใจได้ครับ Number six. Many universities offer international courses in English language as well, so knowing German to study in Germany is not mandatory, but is recommended. สำหรับใครนะครับที่กลัวว่าภาษาเยอรมันภาษาที่สามเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคในการเรียนรู้ เรื่องนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยหลากหลายแห่ง มีการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นความรู้ภาษาเยอรมันจึงไม่ใช่เรื่องบังคับครับ ตอนสมัครก็แสดงแค่ผลสอบแค่ภาษาอังกฤษได้เลยครับ แต่สุดท้ายแล้วทั้งนี้ครูวิกเตอร์ก็สนับสนุนให้เรียนภาษาเยอรมันเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ถ้าอยากจะไปเรียนที่ประเทศเยอรมนีจริงๆ เพราะมันจะมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเรา เช่น การไปร้านสะดวกซื้อ ร้านขายยา และใช้ในการ socialize หรือการผูกมิตรกับเพื่อนชาวเยอรมันนั่นเองครับ Number seven. International students are allowed to work for ninety-four working days or one hundred eighty half working days in a year in order to support themselves. Typical student wages range from ten to fifteen euros an hour. ข้อนี้นะครับก็เป็นข้อได้เปรียบของการเรียนที่ประเทศเยอรมนีเลยครับ วีซ่านักเรียนนั้น อนุญาตให้เราสามารถทำงานได้ ซึ่งต่างจากประเทศอังกฤษและประเทศสหรัฐอเมริกาที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่นะครับ นักเรียนสามารถทำงานได้เต็มวันถึง เก้าสิบ วันต่อปี หรือทำงานแบบครึ่งวันได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันต่อปีครับ โดยที่ค่าจ้างนักเรียนจะอยู่ที่ระหว่าง สิบถึงสิบห้า ยูโรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเราได้รายได้ไม่เกินเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ ยูโร เราก็ไม่ต้องเสียภาษีด้วยครับ Number eight. Foreign students are allowed to stay for eighteen months after graduation in the event of looking for a job. Germany offer long-term work opportunities for successful students. หลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะครับผมนักศึกษานักเรียนสามารถต่อวีซ่าหางานได้ถึง สิบแปด เดือน หลังจากที่รับปริญญาแล้ว ประเทศเยอรมนี มีโอกาสให้เรานะครับในการหางานทำงานมากมาย แล้วก็มีเวลาให้เราถึง สิบแปด เดือนในการที่จะเรียนภาษาหรือเดินทางท่องเที่ยวได้อีกด้วยครับ ไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆนะครับ ว่าเราจะต้องหางานทำเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ภายใน สิบแปด เดือนนั้นหลังจากเรียนจบ Number nine. Besides studying, you have the chance to live and explore one of the world's most developed countries and its unique culture, history, and landscape. นอกจากพูดถึงการศึกษาแล้ว เมื่อมาเรียนต่อที่ประเทศเยอรมนีเนี่ย คุณผู้ฟังก็จะมีโอกาสที่ได้มาอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ ผมก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ รวมไปถึงประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน และแน่นอนคือธรรมชาติที่สวยงามอีกด้วยครับ Number ten. Whether you'll study as an international student, enjoy a beer at Oktoberfest, eat a tasty sausage in Frankfurt, or watch a Bayern soccer game, you have an unforgettable experience in Germany. ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะไปเรียนที่ประเทศเยอรมนี ในฐานะนักเรียนต่างชาติ หรือจะเพลิดเพลินไปกับ Oktoberfest การได้รับประทานไส้กรอกที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ต หรือการรับชมการแข่งขันฟุตบอลทีมไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่น่าจดจำไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับผม ทีนี้หลังจากที่ครั้งก่อนๆเคยได้พูดถึงการสอบสัมภาษณ์เข้าเรียนในระดับปริญญาตรีแล้ว ในวันนี้เรามาเรียนรู้กันบ้างครับว่าในการที่เราอยากจะเรียนต่อปริญญาโทในต่างประเทศ เรามีสิ่งไหนที่ควรจะต้องเรียนรู้กันบ้างครับ ข้อแรกสำคัญมากๆเลยนะครับ คือการที่เรารู้จักตนเองครับ การไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยย่อมมีค่าใช้จ่ายมากกว่าการเรียนต่อปริญญาในประเทศไทยอยู่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงควรถามตัวเองว่าเราอยากจะเรียนปริญญาโทไปเพื่ออะไร สาขาวิชาที่เราเลือกจะมีประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพในด้านไหนครับ เช่น เราต้องการ international connection คือมี network มี connection ใหม่ๆกับเพื่อนต่างประเทศนะครับผม ได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ หรือได้เรียนภาษาที่สาม เมื่อเราตัดสินใจแล้วก็ต้องดูการบริหารการจัดการเงินของเราเองครับว่าเราจะใช้เวลาเรียนเท่าไหร่ การขอวีซ่าเพื่อการศึกษาต่อประเทศเยอรมนีนะครับ นักศึกษาจะต้องเปิด blocked account ที่ธนาคารประเทศเยอรมนีครับ เป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่น สามหมื่นสามร้อย ยูโรครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันให้ฟังครับว่า blocked account คืออะไรครับ Blocked account นะครับเป็นการรับรองครับว่าเราจะมีเงินใช้ตลอดปีการศึกษานั้นๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมาถึงประเทศเยอรมนีแล้วก็จะห้ามเบิกเงินมาใช้ต่อเดือนเกิน แปดร้อยหกสิบเอ็ด ยูโรครับในบัญชีนี้ การเปิดบัญชีนี้นะสามารถทำออนไลน์ได้ก่อนขอวีซ่า และเมื่อไปถึงประเทศเยอรมนีแล้ว เราก็ต้องเดินทางไปที่ธนาคาร พร้อมกับใบรับรองที่อยู่เพื่อทำการเปิดบัญชีอีกครั้งครับ So what is a blocked account? A blocked account is a bank account that allows you to spend a certain amount of money throughout your stay in Germany. You can only withdraw the money after your arrival in Germany. You need to present the bank with a registered address in Germany. คำว่าถอนเงินเราจะใช้คำว่า withdraw นะครับผม W I T H D R A W withdraw. It is required to have a minimum of ten thousand three hundred thirty-two euros in your blocked account in one of the German banks, and the maximum that you can withdraw is eight hundred sixty-one euros per month. ข้อ สอง ที่เราควรจะถามตนเองนะครับก็คือ เรารู้ประเภทของสถาบันการศึกษามากน้อยแค่ไหนครับ การเลือกประเภทของสถาบันการศึกษาให้เหมาะสมกับเรา ถือเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยทีเดียว เพราะประเทศนี้มีสถาบันการศึกษาที่ได้รับการรับรองคุณภาพมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แห่ง และมีโปรแกรมการเรียนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน โปรแกรมครับ ดังนั้นเราควรจะต้องเลือกมหาวิทยาลัยให้เหมาะสมกับตนเอง เพราะรูปแบบการเรียนการสอนของแต่ละที่ก็ย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับ Choosing the right types of university can be a lot of work for those who want to study in Germany, since there are over four hundred twenty-seven stated accredited universities and more than eighteen thousand degree programs to choose from. It is also important to pick the right university for you because the style of teaching is also different from place to place. ในประเทศเยอรมนีนะครับ มีสถาบันการศึกษาแบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ครับ แบบแรกก็คือมหาวิทยาลัยนั่นเองครับ เรียกสั้นๆก็คือ university มหาวิทยาลัยประจำเมืองต่างๆ จะมีหลักสูตรให้เรียนมากมาย และเน้นที่ความรู้ความเข้าใจทางด้านทฤษฎี มหาวิทยาลัยบางแห่งเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่น มหาวิทยาลัย ที ยู Berlin มีความเชี่ยวชาญด้าน Engineering หรือวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองครับ มหาวิทยาลัยหลายแห่งในประเทศนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐ ดังนั้นนักศึกษาจึงไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราอาจจะต้องเสียค่าบำรุงการศึกษา เช่น ค่าบำรุงห้องสมุด และตั๋วการเดินทาง ของนักเรียนเป็นภาคการศึกษาไปนั่นเองครับ เช่นเราอาจจะเสียเทอมละ สามร้อย ยูโรเป็นต้น มหาวิทยาลัยที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้ว หลักสูตรการเรียนการสอนจะเป็นภาษาเยอรมันทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วหากท่านผู้ฟังท่านใดอยากจะเข้าเรียนเข้าศึกษา ก็ควรจะต้องมีผลสอบภาษาเยอรมันอยู่ในระดับ บี สอง เป็นต้นไปครับ Universities provide a broad range of programs, and they are strongly theoretical and academic oriented. Some universities are specialized in certain subjects. For example, technical universities like T U Berlin is specialized in engineering. A lot of universities in Germany are state funded, so sometimes you can pay as little as three hundred euros for a semester ticket. However, most courses are taught entirely in German. ถัดมานะครับ University of Applied Sciences ก็คือมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์นั่นเองครับ จะเน้นที่ภาคปฏิบัติจริงครับ มีการทำ case study เกือบทุกรายวิชา เน้นการเรียนการสอนเพื่อตอบสนองตลาดแรงงานครับ มีการฝึกงานกับบริษัทต่างๆ หรือเป็นที่ปรึกษาให้คอร์ส เอ็ม บี เอ ต่างๆ ก็สามารถพบได้ในมหาวิทยาลัยเหล่านี้เช่นกันครับ มหาวิทยาลัยประเภทนี้นักศึกษาจะสามารถเรียนเป็นภาษาอังกฤษได้ครับ และมีโปรแกรมที่เรียกว่า Double Degree คือเรียน สอง หลักสูตรใน หนึ่ง คอร์สนั่นเองครับ Universities of Applied Sciences are focused on practice-oriented coursework. The study framework emphasizes on project-based learning and real-life requirements for a professional career. Internship and practical semesters are an important part of the program. Students can find all English-instructed M B A programs or a double degree program at universities of applied sciences. ถัดมาครับ College of Arts, Music and Performance วิทยาลัยศิลปะ การดนตรี และการแสดง วิทยาลัยเหล่านี้จะสอนหลักสูตรศิลปะแขนงต่างๆครับ เช่น วิจิตรศิลป์ การแสดง การเต้น การออกแบบ อุตสาหกรรม และการออกแบบด้านแฟชั่นครับ การออกแบบกราฟิก สอนการทำดนตรีและการร้องเพลง การขับร้องครับ นักเรียนที่เรียนในวิทยาลัยเหล่านี้จะได้รับการฝึกฝนให้จบออกมาเป็นผู้อำนวยการโรงละคร ช่างภาพ นักเขียนบทละคร ไม่ว่าจะเป็นสำหรับภาพยนตร์หรือสำหรับรายการโทรทัศน์ครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาท่านใดที่ต้องการสมัคร วิทยาลัยหรือ college เหล่านี้จะต้องมี portfolio นำเสนอผลงานของตนเองครับ Colleges of Arts, Films and Music offers instruction in artistic subjects such as fine arts, acting, dance, industrial and fashion design, graphic art, instrumental music, and singing. Students enrolled at colleges for modern media are trained to become directors, camera operators, screenwriters, and film or even television professionals.
การเลือกหลักสูตรและมหาวิทยาลัยนะครับ เราควรจะดูที่งานวิจัย และก็ ranking หรืออันดับของมหาวิทยาลัยที่เราต้องการสมัครด้วยครับ เราถึงจะแน่ใจได้ว่า มหาวิทยาลัยที่เราเลือกนั้นมีคุณภาพมาตรฐานที่เหมาะสมกับความต้องการของเรา ครูวิกเตอร์อยากแนะนำนะครับ ให้คุณผู้ฟังที่อยากไปเรียนต่อปริญญาตรีหรือโทก็ตาม ให้เลือกมหาวิทยาลัยที่อยู่ในเมืองใหญ่ เพราะเราจะได้มีโอกาสฝึกงาน และก็หางานได้ง่ายกว่ามากกว่า มหาวิทยาลัยที่อยู่ในเมืองเล็กครับ นอกจากนี้แล้วถ้ามหาวิทยาลัยที่คุณเลือกอยู่ในเมืองใหญ่ ก็จะมีความเป็นสากลสูงครับ เราก็อาจจะหางานพาร์ทไทม์ระหว่างเรียนได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ Number three prepare for admission requirements หลังจากที่เราได้เลือกหลักสูตรและมหาวิทยาลัยได้แล้วนะครับผม ต่อไปเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับการส่งใบสมัคร ตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ก็คือเกณฑ์การรับเข้าเรียนและเอกสารที่เราจะต้องเตรียมสำหรับการสมัครปริญญาโทด้านธุรกิจนั่นเองครับ Here are the example of entry requirement for a master's degree program. An academic or business related degree ก็คือต้องมีวุฒิปริญญาตรีนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับสายธุรกิจ Two years of practical professional experience คือประสบการณ์การทำงาน สอง ปีครับ เราจะใช้คำว่า professional experience. Proof of a very good standard of English shown by appropriate certificates ก็คือจะต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษนะครับผมอาจจะเป็น A level เป็น TOEFL หรือเป็น ไอ เอล ที เอส ก็ตามแต่นั่นเองครับ Apart from that, there are some additional requirements for foreign applicants. ซึ่งสำหรับผู้สมัครที่มาจากต่างประเทศนะครับผมก็อาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ครับ Number one, proof of previous university degrees or transcripts นั่นก็คือวุฒิการศึกษาปริญญาที่มีมาก่อนนั่นเองครับ เราจะใช้คำว่า transcript ก็คือใบที่บ่งบอกผลการเรียนของเรานั่นเองนะครับ Number two, copies of your passport or birth certificate นะครับผมก็คือสำเนาพาสปอร์ตนะครับผม แล้วก็สำเนาใบเกิดสูติบัตรนั่นเองครับ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า birth certificate ถัดมาครับคือ curriculum vitae นะครับผมหรือ resume นั่นเองครับ ประวัติการศึกษาการทำงานนั่นเองครับ Number four, proof of knowledge of the English language ก็คือผลสอบภาษาอังกฤษนั่นเองครับ ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น Number five, a letter of recommendation by a university teacher or a recent employer นั่นก็คือจดหมายรับรองจากอาจารย์มหาวิทยาลัย หรือบริษัทที่เราเคยทำงานมาก่อนนั่นเองครับ ภาษาอังกฤษเมื่อพูดถึงจดหมายรับรอง จดหมายที่แนะนำจากอาจารย์ หรือผู้ว่าจ้างก่อนนะครับ เราจะใช้คำว่า a letter of recommendation หรือ a recommendation letter นั่นเองครับ Number six, an essay outlining my interest in the program.
Essay ก็คือเรียงความนั่นเองนะครับ ที่อธิบายความสนใจในหลักสูตรที่เราต้องการสมัคร Proof of practical knowledge or work experience for M B A applicants only ซึ่งก็คือใบรับรองการทำงานนะครับผม บางมหาวิทยาลัยถ้าเราต้องการสมัครหลักสูตรบริหารธุรกิจ เราควรจะต้องแสดงใบสำเร็จการอบรมที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจนั้นๆ นั่นเองครับ Once you have all the documents, go to the university's online application page and start uploading. เราสามารถอัปโหลดเอกสารเหล่านั้นขึ้นไปที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับ หลังจากที่เตรียมเอกสารเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะมาพูดถึงขั้นตอนการตอบรับเข้าเรียนนั่นเองครับ ภาษาอังกฤษเราจะใช้ว่า admission process admission process. The evaluation takes approximately one month after the admission deadline. If you pass the admission, congratulations, you will receive a letter of acceptance via email. The university will also send a hard copy to your address to be presented for visa application. Then you can transfer the first installment to secure the place of study. การตอบรับเข้าเรียนนะครับ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนหลังจากหมดเขตการส่งใบสมัครครับ ถ้าคุณผู้ฟังสามารถผ่านการคัดเลือก ก็จะได้รับจดหมายตอบรับการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยทางอีเมลครับ มหาวิทยาลัยจะส่งใบตอบรับเป็นเอกสารเพื่อใช้ในการขอวีซ่า หลังจากนั้นนักเรียน นักศึกษาจะต้องจ่ายค่าเล่าเรียนงวดแรก เพื่อเป็นการยืนยันครับว่าต้องการจะเข้าเรียนที่นั่น Number five. Start the visa application as soon as possible. นะผมสำนวน as soon as possible ก็คือทันทีเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองครับ ทันทีที่ได้รับใบตอบรับการเข้าเรียนจากมหาวิทยาลัยแล้ว นักเรียนนักศึกษาครับควรจะเริ่มขั้นตอนการขอวีซ่าให้เร็วที่สุด เพราะขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลายาวนานมาก บางคนอาจจะต้องรอนานถึง หก เดือนเลยทีเดียว The visa granting process can be time consuming. สำนวนนี้น่าสนใจนะครับ time consuming consume C O N S U M E consume ปกติแปลว่า บริโภคใช่ไหมครับผม แต่เมื่อนำมารวมกับ time consuming เป็น adjective แปลว่าใช้เวลานานนั่นเองครับ Thus, you should start this process as soon as possible. In some cases, students had to wait up to six months to get the visa approved. Number six. Start finding an apartment around two to three months before your arrival. You can go to W G Gesucht to search for a room. It will take some time because you have to go through the casting couch interview with your potential flatmates to see if they will accept you or not. The university will also help you find an apartment through local agents. If you need their help, simply send them an email.
การเริ่มหาที่อยู่นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เราควรที่จะเริ่มหาที่อยู่ก่อนที่จะไปถึงประเทศเยอรมนีประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ เป็นที่รู้กันนะครับว่าในประเทศเยอรมนีเนี่ยถ้าเราต้องการจะหาที่อยู่อาศัยที่ราคาย่อมเยาเนี่ยหายากมาก ดังนั้นเราอาจจะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับผม ดับเบิลยู จี จี อี เอส ยู ซี เอช ที ดอท ดี อี ได้นะครับ เพื่อเข้าไปหาที่พักล่วงหน้าได้ครับ ระบบการรับคนเข้าพักเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับที่ประเทศไทยนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปอยู่ได้เลยถ้าห้องว่างครับผม เขาจะมีระบบที่เรียกว่า casting couch interview ครับผม ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะใช้อพาร์ตเมนต์รวมกันครับ จะอยู่กันในอพาร์ตเมนต์รวม เราจะมีห้องนอนส่วนตัว แต่เราจะใช้ห้องทานข้าว ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำร่วมกับเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการนัดพูดคุยกับเราทาง Skype หรือแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ เพื่อให้เราต้องไปเจอเขาตัวเป็นๆเสียก่อน เพื่อจะดูว่าไลฟ์สไตล์เข้ากันได้หรือเปล่ากับ flatmate หรือเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์คนอื่นๆนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับ มหาวิทยาลัยเองก็มีหอพักนักศึกษาให้นะครับผม แต่ส่วนใหญ่แล้วคิวจะรอนานมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องส่งอีเมลไปถามก่อนว่า มีห้องว่างหรือไม่ก่อนที่เราจะเข้าเรียนให้ได้นั่นเองครับ Number seven, book your airplane ticket and welcome to Deutschland. หลังจากที่ได้วีซ่าและที่พักแล้วนะครับ ผมก็สามารถ book your airplane ticket ได้เลยครับคำว่า book นอกเหนือจากเป็นคำนาม แปลว่าหนังสือแล้ว อย่างที่หลายๆคนคุ้นเคยใช้เป็นทับศัพท์ในภาษาไทยกัน book ก็คือการจองนั่นเองครับ มีคำหนึ่งนอกเหนือจากคำว่า book ก็คือคำว่า reserve R E S E R V E ครับผม เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้คำว่า reserve หรือ book an air ticket เมื่อพูดถึงการจองตั๋วเครื่องบินได้เลยครับ การมาเรียนต่างประเทศนะครับผม มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปถ้าเรามีความมุ่งมั่น และก็พยายามปรับตัวเข้ากับสังคม และวัฒนธรรมใหม่ๆได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายนี้ครูวิกเตอร์ก็อยากจะขอเป็นตัวแทนนะครับอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับผม แล้วก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้ ไม่ว่าจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในประเทศไทย หรือในกรณีที่อยากจะไปศึกษาต่อในประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเยอรมนีที่วันนี้เรามาพูดคุยกัน หรืออยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศอื่นๆ ก็ตามครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนรู้สึกสนใจ อยากจะให้พูดถึงการเรียนการศึกษาต่อที่ไหนอีกสามารถเขียนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ Thank you for listening to another episode of Hello English with Victor.
สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำหรือรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถคลิกเข้าไปที่ เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต เพื่อรับฟังได้ครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ ครูวิกเตอร์ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่ร่วมฟังรายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูวิกเตอร์ครับ แล้วพบกันใหม่กับครูวิกเตอร์ใน episode หน้ากับรายการ